สวัสดีค่ะ แม่ดักรีวิวกลับมาแล้วค่ะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าคัดมาแบบ เจ็ด รุ่นเด็ดเพชรยอด หนึ่งกะรัตที่สาวๆนิยมซื้อไปใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งใช้เป็นในพิธีหมั้น แล้วก็ใช้เป็นแหวนแต่งงานนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ น่าจะเบลอ แต่ว่าแหวนจะชัด ช็อปออนไลน์เหมือนได้มาลองใส่เองที่ร้านค่ะ รุ่นแรกเลยนะคะ อาร์ จี หนึ่งห้าสามหก ค่ะ รุ่นนี้เพชรยอดหนึ่งกะรัตค่ะ บ่าข้างนะคะเป็นเกลียวแบบนี้ รุ่นนี้จะเป็นสไตล์เจ้าสาวหวานๆค่ะ นี่อารมณ์งานเพชรก็จะเป็นแบบ นุ่มๆหน่อยนวลๆ ความชูของเพชรประมาณนี้เลยนะคะ อาร์ จี หนึ่งห้าสามหก ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวมาลองใส่เข้านิ้วนะคะ ออกมาประมาณนี้ค่ะ เพชรยอดหนึ่งกะรัตนะคะ นิ้วนางในแบบนะคะ ใส่แหวนไซส์ห้าหรือ สี่สิบเก้า ล้านทอง ความชูประมาณนี้ค่ะ ใครชอบแบบหรูๆหวานๆนะคะ งานหวานงานละมุนก็วงนี้เลยค่ะ อาร์ จี หนึ่งห้าสามหก มาที่รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกมากๆค่ะ ใช้ในพิธีวางพานถ่ายพรีเวดดิ้ง หนึ่งกะรัตเตยหกหนามค่ะ เป็นเม็ดเดียวเลยนะคะ รุ่นนี้ หมุนโชว์รอบด้าน รุ่นนี้ก็คือเป็นสไตล์แบบ เรียบแต่หรูค่ะ เม็ดเดียวจบ อาร์ จี หนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เรียบแต่หรูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่เข้านิ้วดูค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ในความเรียบนั้นมีความหรูอยู่ค่ะ จบไปสำหรับรุ่นที่สองนะคะ ต่อไปมาที่รุ่นที่สามค่ะ รุ่นที่สามเหมาะสำหรับเจ้าสาววินเทจนะคะ รุ่นนี้จะเป็นดีไซน์วินเทจก็คือการฝังของบ่าข้างนะคะ ทั้งสามด้านค่ะ จะมีเพชรทั้งสามด้านเลย เพชรยอดหนึ่งกะรัตรุ่นนี้จะมีความหรูหราจริงจังอยู่นะคะ ต้องลูกค้าอาจจะต้องคนที่ซื้อต้องเป็นคนชอบความอลังการนะคะ ชอบ detail งานเยอะๆค่ะ รุ่นนี้เป็นสไตล์วินเทจนะคะ อาร์ จี หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวมาใส่เข้านิ้วดูกันค่ะ รุ่นนี้จริงจังค่ะเนี่ยค่อนข้างหรูหราแล้วก็ตัวเรือนหนาพอสมควรค่ะ เข้านิ้วจะประมาณนี้เลย ตึมมาก นี่นะคะ บ่าข้าง แล้วก็ด้านข้าง ทั้งสามด้านฝังเพชรหมด ถ้าชอบหรูๆนะคะ วงนี้จัดได้เลยค่ะ รายละเอียดงานแน่น มาต่อกันที่รุ่นที่สี่เลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสไตล์แหวนเพชรเดี่ยวค่ะ แต่รุ่นนี้จะมีความลูกเล่นตรงกระเป๋านะคะ จะแบบชูชูเชิดเชิดนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเจ้าสาวก็จะเป็นแบบเรียบๆเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ชอบอะไรเยอะๆ บ่าข้างตีเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็โชว์เพชรเม็ดเดี่ยวเลย รุ่นนี้ อาร์ จี หนึ่งเจ็ดสามสอง นะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เข้านิ้วกันดูค่ะ เข้านิ้วแล้วประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเพชรเดี่ยวนะคะ ชูชู ตีหนามแบบตั้งเลยค่ะ รุ่นนี้เวลาวางพานถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความเรียบหรูแบบดีงามมาก นี่นะคะ หน้าตรงก็ประมาณนี้ เพชรหนึ่งกะรัตค่ะ ต่อไป รุ่นที่ห้าค่ะ รุ่นนี้ก็เจ้าสาวชอบกันมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะ เพราะว่ามีความผสมผสานระหว่างทรงคลาสสิกนะคะ โอเค ด้านข้างจะชูรุ่นนี้จะเห็นรีวิวกันบ่อยค่ะ เพราะว่าลูกค้า request กันมาเยอะนะคะ บ่าข้างเดินเพชรหนึ่งแถวค่ะ หมุนมาอีกด้านหนึ่งก็เป็นกระเป๋าทรงชูนะคะ ทรงแบบนี้เวลาใส่ออกงานหรือใช้ในพิธีเนี่ย ให้ความหรูหราแบบเต็มขั้นค่ะ เพชรยอดหนึ่งกะรัตนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่เข้านิ้วกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ อาร์ จี หนึ่งเจ็ดสองหก ค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นแหวนเพชรชูทรงคลาสสิกเลยค่ะ รุ่นนี้ใช้งานได้ดีค่ะ เสร็จพิธีใส่ออกงานใส่ทำงานได้เลย โอเค มาที่รุ่นต่อไปค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นเพชรเดี่ยวเหมือนกันนะคะ เพชรหนึ่งกะรัตค่ะ แต่ว่าความเก๋เนี่ยจะอยู่ที่ดีไซน์กระเป๋าค่ะ ก็จะมีลวดลายเข้ามานะคะ เพิ่มความหรูหราให้ชิ้นงาน จะสังเกตว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งกะรัตที่ดูใหญ่กว่าหนึ่งกะรัตของเพชรเดี่ยวรุ่นอื่นๆ ที่เมื่อสักครู่นี้เราดูกัน เนื่องมาจากว่าดีไซน์ตรงกระเป๋าเนี่ยรายละเอียดงานค่อนข้างเยอะทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่เข้านิ้วกันนะคะ รุ่นนี้ อาร์ จี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ค่ะ ราคา สองพันสามร้อย บาทได้หรูขนาดนี้ โอ้โห เป็นหนึ่งกะรัตที่จริงๆแล้วแบบค่อนข้างชูจริงจังนะคะ เพราะว่าต้องเผื่อพื้นที่ให้แบบทำลายข้างกระเป๋า รุ่นนี้เจ้าสาวก็ชอบกันมากค่ะ ใช้ในงานนี่คือเลิศเรอมาก ชนะเลิศ มาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายนะคะสำหรับเป็นรุ่นยอดฮิตของว่าที่เจ้าสาวทั้งหลายใช้ในการพรีเวดดิ้งวางพานงานมั่นและงานแต่งงานก็คือรุ่นนี้ค่ะ อาร์ จี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะคะ รุ่นนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทค่ะ บ่าข้างเดินเพชรสามแถวรุ่นนี้หรูจริงจังอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ถ้าชอบหรูๆจัดวงนี้เลยค่ะ ชนะเลิศ มาใส่เข้านิ้วกันนะคะ โอเค เข้ามาประมาณนี้เลยค่ะ คือหรูเต็มนิ้วค่ะ รุ่นนี้ บ่าข้างประมาณนี้ สวยทุกมุมค่ะ รุ่นนี้ เรียบร้อยทุกชิ้นนะคะสำหรับรีวิววันนี้ตัวเรือนผลิตจากเงินแท้นะคะ ชุบโรเดียมฝังเพชรสังเคราะห์ cz แมดดักหรูด้วยประหยัดด้วยค่ะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสสำหรับใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาหรืออยากชมรีวิวรุ่นไหนก็ทักไลน์หรือว่า inbox มาได้ตลอด วันนี้แมดดักรีวิวเสร็จเรียบร้อย บ๊ายบายค่ะ